ทุกคนต่างต้องการร่ำรวย แต่แทบไม่มีใครรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มต้นจากตรงไหนวันนี้คุณจะไม่เพียงได้ยินความจริงเท่านั้น แต่คุณจะรู้สึกถึงมันด้วยมาพูดคุยกันถึงจุดมุ่งหมายพลัง และเส้นทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง สวัสดีครับทุกคน หลายคนพยายามจะร่ำรวย แต่การร่ำรวยไม่ได้มาจากการไล่ตามเงินทอง แต่เริ่มจากการค้นหาจุดมุ่งหมายของคุณ เพราะคุณจะเข้าใจว่าการจะบรรลุจุดมุ่งหมายของคุณ เพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายของคุณ คุณต้องรับใช้ผู้อื่นนอกเหนือจากตัวคุณเอง และนั่นคือคำตอบ นั่นคือความลับที่ยิ่งใหญ่ หลายปีก่อนไม่มีใคร ไม่มีใครบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย จนกระทั่งฉันเริ่มสังเกต อย่างที่คนเขาว่ากันว่าความสำเร็จทิ้งร่องรอยเอาไว้ คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทั่วโลกทำอะไรกัน ผู้ประกอบการทำอะไรกัน คนรวยทำอะไรกัน คนร่ำรวยทำอะไรกัน พวกเขาให้ในสิ่งที่ต้องการ มันเป็นเกมของการให้ คุณเห็นไหมนั่นคือเหตุผลที่เราพูดว่าจงให้แล้วคุณจะได้รับ สิ่งที่คุณให้ไปคุณจะได้รับกลับมาเสมอ จริงๆแล้วสิ่งที่คุณให้ไปคุณจะกลายเป็น ลองคิดดูแบบนี้ คุณต้องการความร่ำรวยของชีวิต ความมั่งคั่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือว่าจะเป็นเงินก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่ได้เต็มใจให้เพื่อการให้ แทนที่จะพูดว่าฉันให้เพราะฉันคาดหวังสิ่งตอบแทน ลองนึกถึงความสัมพันธ์ในสมัยนี้ดู คนส่วนใหญ่พวกเขาทำบางอย่างเพื่อคนอื่น เพราะพวกเขาต้องการบางอย่างสำหรับตัวเอง ลองนึกภาพดูสิ หากคุณสามารถเปลี่ยนมุมมองได้เพื่อบอกว่าไม่ฉันให้เพราะฉันให้ ลองนึกภาพดู เช่นเดียวกับการเป็นผู้ประกอบการ คุณพูดว่าฉันให้บริการผู้คนเพราะฉันต้องการให้บริการผู้คน ความจริงนั้น ความซื่อสัตย์นั้น มันจะซึมซาบเข้าไป และพลังงานนั้นอยู่เหนือ พลังงานของคนที่ไล่ตามเงิน การทำสิ่งต่างๆเพื่อเงิน ดังนั้นหากคุณอยากรวย อย่าพยายามรวย หากคุณอยากรวยเริ่มต้นจากการให้ เริ่มจากการให้บริการ เริ่มจากการค้นหาวิธีช่วยเหลือผู้อื่น และทำมันทีละขั้นตอน จากนั้นพยายามช่วยเหลือผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งคุณสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้นเท่าไหร่ และทุ่มเทพลังของคุณให้กับ คุณจะพบว่าจักรวาลจะเสกเวทมนต์ของมัน เพื่อนำพลังนั้นกลับคืนมาให้คุณ โดยที่คุณไม่ทันคิดถึงมันด้วยซ้ำ นี่คือวิธีการเล่นเกมให้ด้วยจุดมุ่งหมายรับใช้ด้วยพลัง และเฝ้าดูโลกตอบแทนคุณสิบเท่า ตอนนี้ไปเถอะแล้วกลายเป็นความมั่งคั่งที่คุณแสวงหา หากคุณชอบวิดีโอนี้ หรือมีคำถามใดๆที่อยากรู้โปรดเขียนในช่องแสดงความคิดเห็น หรือส่งอีเมลถึงเราที่อธิบายไว้หากคุณชอบโปรดสมัครสมาชิก และกดไลค์เพื่อที่คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับเราเพื่อรับชมวิดีโอในอนาคตได้ดูแลตัวเองด้วย